ของหลวงหนองเสือสองกิโลโอ้โห ตลอนกันน่าดูนะครับมาเจอหมายแบบนี้อดใจไม่ไหว ต้องขอจอดรถก่อน เขาคงไม่เขาคงไม่ว่าหรอกมั้ง เฮ้ยกัด ตึงตึง สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับนักแกะนะครับวันๆหาแต่เรื่องไปนะ วันนี้เรามาอยู่ที่คลองสี่คลองหนึ่งคนตกปลาเต็มเลย <laughs> ก็เลยขับรถมาดูที่คลองสี่กันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงจะมีตัวหรือเปล่าไปชม ดูสภาพหมายนะครับขับรถมาไกลเหมือนกันนะประมาณ ยี่สิบกว่ากิโล <laughs> เห็นต้นมะพร้าวเยอะๆแบบนี้มันน่าสนใจมากๆเลยมา มาตกปลากันดีกว่าลุยอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะครับลอกเลยนะจะเป็น Daiwa Alpha เอส บี ที ดับเบิลยู แปดร้อย เอช แอล นะครับส่วนคันก็จะเป็น G Crack Jet Hound Double Dutch U นะครับ มา วันนี้เราเล่นสายเล็กๆนะสาย ศูนย์จุดหก ของ พี อี เจ โอ เอฟ นะ ดูนะครับวันนี้เราจะใช้เหยื่อนี่นะ Flasher นะครับสภาพหมายแบบนี้น้ำขุ่นๆแบบนี้ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์กว่า วิธีการประกอบเหยื่อตัวนี้นะครับก็เหมือนเดิมเลยเหมือนทุกเหยื่อทั่วไปนะครับร้อยเอาปลายเกสรเบ็ดร้อยอยู่ที่หัวของเขาลงมาแล้วจากนั้นก็พลิกตัวเบ็ดอีกด้านหนึ่งแล้วมาวัดว่าเราจะต้องเจาะรูที่ตรงไหนนะครับ ฟับแต่ตัวของ Flasher มันจะมีร่องให้แบบล็อกตัวเบ็ดให้อ่ะ ก็ค่อนข้างที่จะดีนะแต่เราก็เหน็บตัวเบ็ดนิดนึงแค่นี้ครับใช้ได้ปะ ตะกั่ววันนี้ใช้เช็คกริปนะหนักสามกรัม ใส่หน้าสามสิบปอนด์ขับรถมาไกลมากเหมือนกันนะประมาณสักยี่สิบกว่ากิโล จากบ้านนะออกมา แต่ก็มาดูกันมาเช็คหมายกันนะครับที่คลองสี่ มาเห็น อ่าใต้กิ่งมะพร้าวอ่ะเออใต้ต้นมะพร้าวมีกิ่งต้นมะพร้าวเยอะๆผมคิดว่ามันน่าจะมีปลาช่อนมาแอบซุ่มอยู่ ก็เลย ขอสำรวจก่อน แต่วันนี้ออกสายด้วยสิออกตื่นแปดโมงเช้าอ่ะ เมื่อวานไป ออกกำลังกายมาแล้วโหลุกไม่ขึ้น ขับรถไปที่คลองหนึ่งตรงฝั่งทางอ่าอะไรนะประตูน้ำพระอินทร์โอ้โหคนตกปลาเพียบเลย ก็เลยวนมาทางนี้ดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่อง กัดนะ กัดแล้วนะ กัดแล้วส่งนิดหน่อย อยู่ไหมอุ้ย อะไร เฮ้ย อะไรอ่ะ ปลาช่อนตัวเล็กเยอะมากเลยอ่ะ เขาอยู่ริมขอบๆนี่เพียบเลยนะผมว่านะ แต่เล็กเกินไปอ่ะ สงสัยผมว่าผมจะต้องถอด Check Lift ออกมาแล้วก็น่าจะเป็นแนว Texas rig เต็มๆอ่ะ แล้วก็ตัวเบ็ดสักประมาณเบอร์หนึ่งเบอร์สอง น่าจะได้ตัว
บ้านเดี่ยวและบ้านแฝดราคาแค่เอื้อมทำเลดีทำเลเด่นใกล้อบตโค้งสามเปิดให้จองแล้ววันนี้พร้อมกับสิทธิพิเศษมากมายสนใจ
ข้อดีของการใช้ตะกั่ว Check Lift นะ ก็คือเราสามารถเปลี่ยนเหยื่อได้ตลอดเวลา แต่ข้อเสียของเขาก็คือ แม่งจะเปลี่ยนอยู่ทั้งวันเล็บฉีก <laughs> อะไรก็คิดว่าดีอะไรก็คิดว่าไม่ดี <laughs> ก็จะเปลี่ยนอยู่นั่นแหละ แต่กี้ก็เอาพอลลี่ลงไปดูหมาตรงนั้นก็ปรากฏว่าเงียบ ก็เลยเดินมาแอบช่องนี้ดีกว่า เนี่ย ช่องเนี้ยเวิ้งน้ำแบบเนี้ย มันน่ามีตัวซุ่มอยู่มากๆเลยนะครับนานา นานาว่าไหม ว้าวว้าวว้าว แต่จะตีเหยื่อยากนิดนึงนะ คนน่ามีตัวซุ่มอยู่นะ ขับรถวนไปเรื่อยๆนะครับนะ เจอหมายแหนว่ะ ข้างทางเลย ตอนนี้ก็อยู่ตรง อ่าเลียบทางด่วนนะ ถนนเลียบทางด่วน <laughs> ของหลวงหนองเสือ สองกิโล โอ้โห ตลอนกันน่าดูนะครับ มาเจอหมายแบบนี้ อดใจไม่ไหว ต้องขอจอดรถก่อน เขาคงไม่ เขาคงไม่ว่าหรอกมั้ง <laughs> ไม่ได้เข้าไปนั้นเขตบ้านเขา เรายืนอยู่ข้างถนนนะ นั้นน่าจะตีได้นะ ขอเช็คหน่อย ขับรถไปจนสุด อ่า เส้นรังสิตนครนายกเลย เอ้ยไม่ใช่ดิ เส้นคลองหลวง อืม ก็เลยวนกลับดีกว่า เฮ้ย กัด ตึงตึงโอ้ยรถ เค เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โหนั่นนะ ใหญ่ด้วยนะเป็นโลเลย มันจะเอาอีกไหมนะมันจะเอาอีกไหมเนี่ย เอาครับ ตื้อมาประมาณ ยี่สิบสามสิบ ไม้ปลาไม่กัดนะลองเอาแบบ อ่าเหยื่อกบแบบมีใบหลิวอยู่ที่ท้ายนะหน้าตากวนตีนกวนตีนหน้าตากวนๆ <laughs> ดูนะครับลองเปลี่ยนเหยื่อแบบหน้าตากวนๆลงดูบ้างเผื่อเขาจะขย้ำเปลี่ยน action เหยื่อ ถ้าปลาเขาแบบกัดไปแล้วรอบนึงแล้วเขายังจำ action นั้นได้อยู่เขาจะไม่กัดอีกเลยอ่ะจะลองลองลองดู action ใหม่เผื่อเขาจะมากัด มันมีใบหลิวมาช่วยเรียกน้ำด้วยเผื่อมันจะแบบ action มันจะเล้ากว่านั้น เผื่อแบบความสนใจแบบเหมือนปลาช่อนเขาจะสนใจมากกว่าเดิม มาดูกันนะ อีกสักยี่สิบไม้ถ้าไม่มีตัวขึ้นมากัดก็จะย้ายละ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่คลองแอนคลองสามนะครับ ก็อยู่ที่ใต้ทางด่วน นะฮะ อ่าเส้นอะไรนะ วงแหวนตะวันออกวะ <laughs> เส้นที่เราถ้าออกไปจาก อ่าตรงอยุธยาบางปะอินใช่ไหมแล้วก็จะวิ่งไปเรื่อยๆไปสนามบินสุวรรณภูมิอ่ะเออเขาเรียกว่าอะไรวะเออวงวงแหวนตะวันออกก็แหละโอเค <laughs> มาดูกันว่าตรงขอบๆเนี่ยจะมีตัวหรือเปล่า ผมเห็นปลาขึ้นจิบอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะกัดหรือเปล่าฝั่งทางนู้นก็มี นานาเขามาตกปลาหน้าดินน้องๆเขา นะฮะอันนี้ลมเย็นดี ตอนนี้หาตกตามใต้สะพานนี่แหละเฮ้ยอะไรยิงกัน ตกตามใต้สะพานก่อนนะครับช่วงนี้ แดดมันร้อนนะผมว่ามันน่าจะมาหลบอยู่แถวนี้จะเยอะ ปลานะ เนี่ยชิดชิดขอบเนี่ยผมว่าน่าจะมีตัวกัดอ่ะ อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยซอกเนี่ย ตีเหยื่อให้ข้ามถึงพื้นนะ ถึงฝั่งฝั่งนั้นแล้วก็ค่อยค่อยลากลากลงมา ให้มันแหมะฝั่งไว้แล้วก็ลากลากลงมา ตะกี้ก็โดน โอ้ เกี่ยวอะไรวะนะอ๋อไอ้ถุง โอ้โห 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 เฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งมารถอย่าเพิ่ง เอาแล้วงานกูงานเข้า เฮ้ย ปลามันเล็กหรือเปล่าโอ้โหกัดตุ๊บสับเลยนะ เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ครับนะเอาใหม่เอาใหม่
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ปรากฏว่าไม่ได้ปลาเลยแห้วถุงเบลเลอร์ บาย
ตกปลาช่อนช่องเนี้ย